บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น ตอนใกล้จะห้าโมงเย็นนะคะ มันก็จะ เห็นไหมคะ จุดชมวิวเป็นภูเขานะคะนะ ก็ว่าจะไปหาเห็ดตรงนู้นอยู่นะคะ แต่ยังไม่มีเวลาไปหาเห็ดเพราะว่า ตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้าตีสี่นะคะ กว่าจะถึงบ้านตอนนี้ก็คือว่า อาทิตย์หน้าคือต้องไปช่วยงานที่เดรสเดนนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็กลับถึงบ้านก็หยุดประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเดินทางไปกลับก็สามชั่วโมงกว่ากับ สี่ชั่วโมงนะคะในใช้เวลาในการเดินทาง ไปทำงานไปกลับนะคะ ไปกลับก็ประมาณเกือบสี่ชั่วโมง เราออกจากเราตื่นตีสี่นะคะ ออกจากบ้านไปถึงเดรสเดนก็คือ เจ็ดโมงถึงที่ทำงานก็คือเจ็ดโมงกว่า นะคะเนาะก็ จังไหนกะ เป็น เอ่อกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน นะคะ ก็คลิปนี้อาจจะเป็น คลิปที่ยาวเดี๋ยวมันมีเด็ก ผ่านหน้ากล้องนะคะ เราต้องหลบ หลบไปนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะซีเรียส